โอ้ย สวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ ได้เวลากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี้ครับพี่น้อง แกงเขียวหวานหมู ใส่หน่อไม้ น้ำพริกกะปิ ผักกับอันนี้ครับพี่น้องผม มะเขือเปราะนี่ล่ะ กินกับข้าวสวยครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวก็ข้าวเจ้า เดี๋ยวก็ข้าวเหนียวนี่ล่ะ มามาครับพี่น้อง สวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ เพิ่งกลับจากทุ่งนา ไปล้อมลูก ไปล้อมงัว กันงัวครับพี่น้อง กันงัวกันควาย เพิ่นลงเหยียบข้าว เพิ่งกลับมาสวยแล้ว มามาครับผม กินข้าวนำกัน ชิมมันกันนะ แซ่บบ่ มื้อนี้กินข้าวเจ้าครับพี่น้อง มื้อวานกินข้าวเหนียว ขอทายอยู่ พริกกะปิ เมื่อยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ มื้อนี้ขอแป้นล้อมนั่นน่ะ นี่ก็ปลาทูหมัก มื้อเพิ่นเบิด
โอ้ งานบ้านเฮ็ดแล้ว แค่งานบ้าน งานนอก งานใน ที่นอนมันก็เก็บ ปวดขาเลย
หมูกับหน่อไม้ใส่กันครับพี่น้อง ปลาทูหมัก มื้อเพิ่นเบิดละ เอา แม่บ้านมากินนำหมดเลย มื้อกินผู้เดียว
ไข่มากันนะ พอกินแล้วไหม ว่าสิกินมื้อคืนบ่กิน ไม่ได้
กว่าสิแล้วงาน กว่าสิได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ได้ สวย
ตะกี้ว่าจะไปนึกอยู่แต่หน้า
ไปบ่ได้ น้ำติดทาง เขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยหยังใส่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาลวดหนามไปล้อมไว้ ยามเจ้าของบ่อยู่ แต่คู่ขาดอัดเท่าแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นโถซาวาอยู่ เกือบก็ ทางในสวนนอนๆ ยำแหลกบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ทุบจักหน่อยก่อน <laughs> คุยน้ำพริกกะปิจักหน่อยก่อนนะ แซ่บคนละอย่าง อันนี้อีกแบบหนึ่ง อันนี้อีกแบบหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มากินนำกัน ผู้มัก เติมความนัว กินแล้วก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง มาเด้อทุกคนทุกคน กินข้าวนำกัน สวยแล้ว มื้อนี้ก็แดดแดดเด้อครับพี่น้อง ฝนก็คือสิผ่านไปแล้วล่ะ ท้องฟ้าแดดแจ่มเลย มื้อวานก็ฮ้อน มื้อนี้ก็คือสิผ่านไปแล้วล่ะ น้ำในนาก็เริ่มแห้งแล้วตอนนี้ สิแห้งเกินไปบ่จักบุ คันน้ำแห้งเกินไปก็หญ้าขึ้นได้บัด แต่เพิ่นตกมาให้จักหน่อย ไคอยู่ปิดท่อไว้แล้ว เฮ็ดนาก็เมื่อยเมื่อยเด้อครับพี่น้อง เมื่อยกว่าเฮ็ดสวนอีก แต่กี้เฮ็ดอยู่ในฮั้วในสวน บัดนี้ไปเฮ็ดนาบัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย งานหนักในปีนี้ คันคูบ่ขาดบ่หยังก็บ่เมื่อยดอก ถืกจังหวะคูขาดแล้ว คูคันแทนาขาด แซ่บๆ ครับพี่น้อง มากินนำกัน อิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วก็เตรียมการทำงานต่อครับผม ไม่ไล่ครับพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เกลี้ยงไม่ไล่ล่ะ พุ้นน่ะ เกลี้ยงถ้วยไม่ไล่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างชามบัดนี้ เฮ็ดการเฮ็ดงานต่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ